แมวอยู่ไหนแล้วโซนแมวอ่ะ หืม โซนแมวอยู่ไหนอ่ะ อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ ออกมาเลย มาทางนี้มาทางนี้ มาเร็ว
โอ้ย
ขี้น่ะน่ะ ไปดูดิไปดูดินู่นนู่นนู่นมันจะเข้าบ้านแล้ว โอโซนเปิดประตูหรือเปล่ามันจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย
ไหนล่ะ
มา มาเร็วมานี่เร็วโซนมานี้ โซนมานี่เลิกมา อืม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 ออกมามันมากลัวหนูนั่นน่ะ หนูวิ่งไล่ขับมันกลัวหนูนั่นน่ะ
เขาเขาเขาไม่ค่อยชอบแบบว่าอะไรแรงๆ
โดนเอาไปเล่นดีเดียวเนี่ย
โอโซนอย่าทำแรงนะลูก
เอออยากทำแดง
ครับ
ทำเบาๆ
หมาแก่แล้วหมาแก่แล้ว
มาแก่แล้วเหรอ
หมาเขาแก่แล้วลูก